ฮายเนื้อทรงสวัสดีค่ะ
เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะเห็นคลิปคั่วข้าวใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้ที่ตื่นเช้ามาก็คือเราจะมาเตรียมของที่จะกินข้าวใหม่กันค่ะ
และ พอตื่นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จเราก็จะมาก่อฟืนกันนี่น่ารักจังเลยจะก่อไฟให้ด้วยเขาก็ลืมตัวไปค่ะว่าเขาเจ็บมืออยู่ทีนี้เราก็เลยต้องมาก่อเองนี้ก็จะตั้งน้ำหุงข้าวแบบโบราณที่มีน้ำข้าวด้วยระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็จะมาเด็ดสมุนไพรม้งนะคะสมุนไพรตัวนี้เราก็จะมาต้มกับไก่ค่ะสมุนไพรมีประโยชน์มากเลยเป็นอายาอายุวัฒนะของม้งเราเลยชื่อของสมุนไพรแต่ละชนิดก็คือจะรู้แต่ชื่อภาษาม้ง
พี่ท็อป และเขา ตอน จะ ระหว่าง สมุน สมุน ส่วน บางตัวก็ไม่รู้จักเลยว่าชื่ออะไร
ส่วนชื่อในภาษาไทยไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าสมุนไพรอะไรบ้างเพื่อนๆคนไหนรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
ถ้าเกิด ส่วนสมุนไพรตัวที่เรากำลังเด็ดอยู่นี้คือชื่อว่านทองแดงสมุนไพรต้นนี้ก็จะเป็นต้นจินจิ๋วฉายและต่อมาก็จะเป็นต้นเก๊กฮวยป่า
ส่วน บางตัวที่รู้จักก็อาจจะบอกชื่อแต่บางตัวไม่รู้จักก็อาจจะบอกชื่อไม่ได้เช่นตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันนะคะเมื่อวานที่พี่ท็อปเกี่ยวข้าวโดนมือตัวเองวันนี้เราก็เลยไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวไหนๆวันนี้ก็พักแล้วก็เลยมาทำพิธีกินข้าวใหม่ซะเลย
ก่อนหน้านี้ก็ไปแอบต้มข้าวมาแล้วค่ะแล้วก็แยกข้าวมาไว้ในหม้อพร้อมที่จะนึ่งแล้วนี่ก็เป็นน้ำข้าวค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปจัดการกับไก่ที่เราเลี้ยงไว้ก่อนนะคะตอนนี้ให้เจ้าป๊อกกี้เฝ้านึ่งของเราไปก่อนค่ะ
ข้าว <laughs> ปิ๊งเดียวเท่านั้นเราก็จัดการกับไก่ของเราเรียบร้อยแล้วก็ตั้งน้ำน้ำก็เดือดแล้วพอน้ำเดือดปุดๆก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า
ตอนนี้
ตื่นมาทำนู่นทำนี่เตรียมนู่นเตรียมนี่แต่เช้าเลยตอนนี้ก็ปาไปจะเที่ยงแล้วจ้า
ถึง ว่าบ้านอื่นเขาปรุงกันแบบไหนนะคะแต่บ้านนี้ก็คือจะต้มไก่ใส่สมุนไพรใส่ตะไคร้เกลือแล้วก็พริกไทยเท่านั้นค่ะแล้วก็จะใส่สมุนไพรกับก็มีแค่นี้จริงๆเลยรสชาติแบบ
ไก่
original เลยค่ะ
และตอนนี้ไก่ก็เดือดปุดๆแล้วจ้าก็ใส่พริกไทยลงไปเลยโคเลแล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปเลยจ้า
คน รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างก็เลยวิ่งไปเก็บสมุนไพรอีกตัวหนึ่งมาใส่
สมุนไพรตัวนี้ภาษาม้งเรียกว่าเปิ้ล
กา
บิดเขาแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะไก่หม้อนี้ก็คือจะหอมมาก
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ตักข้าวใหม่กับไก่ต้มสมุนไพรให้พี่ท็อปเขาไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษก่อนเราก็จะมาเตรียมน้ำพริกค่ะใส่มะแขวนลงไปตำให้ละเอียด
หลังจากนั้นก็ใส่พริกขี้หนูสวนแล้วก็เกลือลงไปเล็กน้อยพอตำเสร็จแล้วเราก็จะตักออกนะคะแล้วก็จะบีบมะนาวเสร็จแล้วเราไปแอบดูพี่ท็อปเซ่นไหว้บรรพบุรุษกันนะคะและก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้จะลากันไปด้วยบรรยากาศปริมาณข้าวที่เราเกี่ยวได้ของปีนี้ค่ะ
ใส่
นี่ก็จะเป็นผลผลิตของปีนี้ทั้งหมดเลย บ๊ายบาย